สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย Kaotang นะครับ วันนี้เราก็มากับเพื่อนบิ๊กนะครับผม
สวัสดีครับได้ยินไหม
ครับดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile นะครับผม
เรียบ
นะครับเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ใช่แล้วครับผม ครับได้ครับ
เอาละครับด่านแรกแล้วก็มาอยู่กันในโหมดของ Headquarter ในด่าน Scrap Yard นะครับผม
ผู้ด่าน Headquarter ครับ
โหมด Headquarter ในด่าน Scrap Yard
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวโหมดนี้จะเป็นเรื่องของการยึดฐานนะครับผม
Contact with enemy.
Enemy in sight.
อ๋อครับค่อนข้างจะมีปัญหาด้าน frame rate เล็กน้อยนะครับ โอเคแตกสองแตกสามรัวๆนะครับงานนี้ โอเคจะยึดได้แล้ว แตกหนึ่งเฮ้ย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 ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่ม แตกสอง แตกสามจัดไปรัวๆบิ๊กบิ๊กบิ๊กนั่นแหละสุดยอด
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคตั้งได้แล้วเพชรเพชรเพชร ออกมา
อ๋ออันนี้เล่นเป็นรอบเหรอครับเนี่ยโอเคฮะ
อันนี้คือยาวเลยอ้าวเฮ้อแตกเฉย
Down! Need backup!
อ้าวนี่บิ๊กตายเหรอ
อ๋อตายแล้วครับตายแล้วครับ เมื่อกี้เพิ่งมา
ใช่โหมดนี้จะเป็นการยึดฐานเพื่อทำแต้มนะครับพอเรายึดฐานได้เสร็จเราจะไม่สามารถเกิดได้จนกว่าฐานเราจะโดนทำลาย โอเคตอนนี้รอฐานต่อไปสปอนนะครับผม ว้าวแตกสองสวยพี่สวยยัดเด้อ โอเคมาเข้ามายึดเลยเข้ามายึดเลย
Changing mag, cover me.
โอเคตอนนี้เราได้ทำการวางสิ่งป้องกันไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
อืม
ทั้งหอทั้งป้อมมาครบเลยงานนี้
Contact with enemy. Contact with enemy.
โอ้ยอยู่ไกลก็ไม่หวั่นรู้จักครับเปล่าลูกโม่ sniper อะ มาเรื่อยๆครับแตกเรื่อยๆงานนี้
Down. Need backup.
บอกเลยลูกโม่กระบอกเดียวเปลี่ยนทางยาวกลายเป็นทุ่งสังหารเลยทีเดียว ศัตรูก็ยังโถมมาเรื่อยๆครับงานนี้
Enemy in sight.
แล้วก็ชนะไปเรียบร้อย เอายังนี่ว่าเหลืออีกแต้มหนึ่งเหลือไว้ทำไมเนี่ย
Targets in sight.
อุ้ย เน้น ตอนนี้เขายึดเรียบร้อยโอ้อะไรกันเนี่ย เผลอนิดเดียวละโดนเชียว
Contact with enemy.
เอายังไงเพื่อนบิ๊กเงียบไปนานแล้วงานนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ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 ้ย
เรียบร้อยชนะอย่างสวยงาม เรามาดูไฮไลท์กันนะครับผม
ครับผม
เอาแล้ว
Enemy contact.
วิ่งออกมา
I got shot.
จิวลินยังไงโอ้เรียบร้อยหัวไหลไป1เม็ดเน้นๆถึงกับหงายหน้าเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ตัวคะแนนผมอยู่ที่43ตาย2นะครับคะแนนเป็นอยู่ที่9ตาย2คะแนนเป็นอยู่ที่9ตาย สวยงามยิ่งนักเราไปที่แมตช์ต่อไปกันดีกว่าครับผม go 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 เอาละครับวันเราก็มาอยู่กันในแมตช์ที่2นะครับกับในด่านของ Q House ในโหมด Frontline นะครับ โหมดนี้ไม่มีอะไรมากครับวิ่งใส่กันยิงกันอย่างเดียวครับ สังหารทีมไหนสังหารถึง50ก่อนทีมนั้นชนะไป
Enemy in sight. Target in sight. Changing back.
Enemy contact!
โอ้น่าเสียดายครับจัดแมตช์นี้จัดว่าแพ้ไป อย่างยับเยินเลยนะครับผม มาดูที่ไฮไลท์ของเรากันวันนี้ มา killing drone ออกไป ลั่นใส่ตัวเรียบร้อยโอ้โหถึงกับเข่าทรุดเลยทีเดียว เอาแล้วครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมตช์ที่3แมตช์สุดท้ายของเราในคลิปนี้นะครับผมนะครับก่อนจะจากลากันไปตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโหมดของ 10v10 นะครับผมในด่าน Domination นะครับ
Need backup.
เอาแล้วล่วงไป2สงสัยใช้สมาธิอยู่นะครับ เฮ้ยใครปาระเบิดมาโอ้ไม่ได้แอมหรอกบอกเลย ครับผมก็จะทำการตั้งป้อมเพื่อดักศัตรู ตอนนี้บอกเลยวิ่งไปทางไหนก็ตายอย่างเดียวนะครับ บอกเลยศัตรูมากันเยอะมากอ้อมกันมาเต็มไปหมดเลยอะไรกัน มาเป็นกันทางเดียวหรือยังไง แตก2แตก3แตก4อ้าวอีกตัวหนึ่งมาจากไหนสงสัยโดนฮอยิง บอกเลยงานนี้ใครวิ่งมั่วอยู่ดีๆก็เป็นลมล้มพับแน่นอน
Run.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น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  เยอะเกินเยอะเกินเดี๋ยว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  อุ้ยรอดได้ไงวะตู <laughs> โอเคครับจบไปเรียบร้อยด้วยสกอร์150-97นะครับผม โอ้บอกเลยแมตช์
ว้าวสวยงามครับ
สวยจริงบอกเลยแมตช์นี้โคตรเหนื่อยโดนลุมหลายรอบเหลือเกิน และนี่แหละครับความมันความมั่วในโหมด 10v10 นะครับผม โอ้ เหนื่อยวะ <laughs> เอาละครับก่อนจะจากกันไปก็มาดูคะแนนสักนิดหนึ่งนะครับ โดยคะแนนผมอยู่ที่ค่า 65 ตาย 4 นะครับ คะแนนของ Big Burger นะครับ อยู่ที่ 21 ตาย 3 ถือว่าสวยงาม
ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะทำไมกู assist 40 เลยวะ <laughs> จัดว่ายิงไปเยอะอยู่นะครับนะครับเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่านสนุกกันไหมครับ วันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ผมไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับ สวัสดีครับ